สิมาเว้าเรื่องของกล้วยๆ เรื่องของกล้วยๆ เรื่องของมะกล้วย มะกล้วยต่ำ มะกล้วยต่ำของยายวิไลมักม่วน เป็นหมากหลายเอาแท้เอาว่า เครือใดก็จนว่าลำต้นมันเนิงมันล้มพู้นแหละ เอาไม้มาค้ำ ไม้ค้ำกล้วย กล้วยค้ำไม้ เอาไม้มาค้ำไว้ก็บ่ไหวเดะพี่น้อง เพราะว่ามันเครือใหญ่เครือยาว เป็นหมากหลายหลาย แต่ละต้นก็เป็นหมากหลายกะดัดกะดอ เป็นหมากเอาแท้เอาว่า ต้นใดก็จนว่าล้ม จนว่าเนิง ได้เอาไม้ค้ำไว้จั่งซั้นล่ะ ว่าแล้วก็สิตัดไปบ่มซะก่อน ตัดไปบ่มลางเทื่อก็สิได้ขาย ขายซื้อปลาแดกแป้งนัวซั้นดอกหวา สิกินก็บ่ล่อน สิกินก็บ่เบิด แบ่งพี่แบ่งน้องก็บ่ล่อนสิแบ่งดอก เพราะว่ามันหลายแรง ก็บ่ได้ปลูกหลายประมาณเก้าต้นสิบต้นนี่แหละ แต่ว่าเป็นหมากหลายแรง ตัดแล้วแล้วก็สิไปล้างน้ำ ล้างน้ำสะอาด แล้วก็สิบ่มแนวนี้แหละ